สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะ พบกับผมนะครับ BT Big Tiger นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่พา ไปซื้อคอมเนาะนี่อุปกรณ์คอม นะฮะเราจะมาดูกันบ้างว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับ เคส ตัวเนี้ย เป็นของอะไรดูโพยกันแป๊บนึง เคสเป็นซึนามินะครับ Galaxy G11 เนาะ Phantom เป็นสีขาวนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น SSD นะ SSD ของ Apacer นะฮะ 480 จิกนะครับเป็น M.2 NVMe นะครับ แล้วเป็นแรมเป็น HyperX Fury นะครับผมเนาะของ Kingston นะฮะเป็น8 กิก2แถวนะครับผม2ตัวนั่นเอง PCU ใช้เป็นCore i5 นะครับ Gen 9 นะครับผม 9400F นะฮะ Power Supply ตัวนี้นะครับเป็นของ Corsair นะครับ Corsair CV 650 คือ 650 วัตต์นะครับ 80 พัดบอลนะ โอเค การ์ดจอเป็น Zotac นะครับ Zotac RTX 2060 Super นะครับผมตัวนี้เนาะ เมนบอร์ดที่ผมใช้เป็นASRock นะครับ ASRock B365 M Pro 4 นะครับ ราคา อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะลองไปถามแอดไว้ดูนะครับผมเนาะ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อมาเป็นแบบ เขาเรียกอะไรประกอบมาประกอบเองมันจะอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะให้ร้านเขาประกอบให้อ่ะมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบคอมกันนะครับผม ไปกันเลย อันดับแรกนะครับเราแกะทุกอย่างออกมากองไว้ก่อน นะครับ
Okay.
แอดไว้จันทบุรีต้องเข้าแล้วนะฮะเนี่ยจังหวัดเนี้ย คืนได้ทุกตัวนะครับเนาะถ้ามันเสียนะฮะเนาะ
Wow.
อันนี้เป็น SSD นะครับตรงไหนวะที่แกะSSD ที่แกะอยู่ตรงไหนวะอยู่ฝั่งนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ อ๋อนี่ไง นี่นะครับ Apacer นะฮะเอาเปิดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น แรมนะครับ HyperX นะครับ นี่นะฮะ กล่องเอาวางไว้ก่อนแยกไว้ เนาะ2ตัวนะครับ8 กิก2ตัวนะฮะสวยงาม ต่อไปนะครับเป็น PCU นะครับผมเนาะแกะตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ป่ะ แหก นะครับ ปับ แหกตรงไหนวะเนี่ย ถูกก็เลย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไปแกะอะไรตรงนั้นล่ะ นี่ตรงนี้เนาะ กล่องเบลเลอร์บาร่านะครับผมเนาะ ในกล่องก็จะมี นี่ฮะกล่องเบลเลอร์บาร่าเนาะ มี อะไรนะเรียกคู่มือนะครับกล่องไม่ใช้เอาไปก่อน PCU ตัวแค่นี้นะครับแต่มันมีพัดลมมาให้ด้วยเนาะ แกะยังไงวะเนี่ย แป๊บนึง นี่ ใช่ไหม เฮ้ยนี่ดิ นี่ปุ๊บนี่ เป็นพัดลมนะครับผม นี่เนาะ ผมไม่ได้ซื้อเขาเรียกอะไรนะ ซิลิโคนมาเพิ่มนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่แหละแค่ประมาณนี้ โอเค เย็นไม่เย็นค่อยว่ากันใหม่นี่ PCU นะครับ ตัวนี้นะฮะโอเควางไว้ก่อนนะครับกองโยนทิ้งไปนะครับต่อไปเป็น power supply นะครับ power supply แกะตรงไหนแกะตรงนี้ แหกไป ใช่ไหมวะเนี่ย น่าจะใช่แหละอ่ะแกะ พึบพึบพับ ไม่ใช่ เขาบอกคืนได้นะแต่กล่องห้ามขาด แน่นหนามากอะ ไปไม่เป็นเลยทางไหนวะ เริ่มจาก <laughs> ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้โอ้โห สวยงามแพ็คมาแบบสวยงามเนาะ ในกล่อง สายไฟนะครับ คู่มือไม่ได้อ่านนะโยนทิ้งไป นะครับ แกะออกมา มันไม่ใช่แบบเขาเรียกแบบอะไรนะที่มันถอด ปลั๊กได้อะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเขาเรียกรุ่นอะไรไม่รู้ นี่มันแบบเป็นสายปลั๊กมาเลยนะครับ ดูหน้าตามันก่อน ชึบ นี่ Corsair นะครับ CB650 นะครับตัวนี้เป็นพับบอลเนาะ ออกไปก่อน ต่อไป เอาเป็นนี่เอาพระเอกของเราดีกว่านะฮะ การ์ดจอนะครับผม RTX 2060 Super นะฮะ ชุบ ตัวนี้จะแน่นหน่อยก็เขย่าเขย่าเขย่า สวยงาม นะฮะมี Zotac มาด้วยนะครับสัญลักษณ์เนาะ ปึ๊บนี่ ก็มี คู่มือเหมือนเดิมครับโยนทิ้งไปไม่ได้ใช้นะฮะ ปึ๊บกล่องออก นี่ ชิว หมุนฟิวฟิวนะฮะ การ์ดจอนะครับผม วางไว้ก่อนนะฮะ ต่อไป เมนบอร์ดนะครับ อันนี้ลบก่อนลบก่อน ต่อไปเป็นเมนบอร์ดนะฮะ โอ้ เมนบอร์ดมาพร้อม อุปกรณ์ต่างๆนะฮะของเมนบอร์ดเนาะ เก็บไว้นะครับหาย มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัว โปรแกรมของเมนบอร์ดนะ นี่ก็เราคงไม่ได้อ่านหรอก มีเพจปิดหลังนะฮะปิดหลังพี่ไอ เคสเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสาย SATA นะครับ นี่เมนบอร์ดนะฮะ โอเคกล่องโยนทิ้งไปไม่ได้ใช้นะครับ ใช้กันแบบแน่นหนา หรือเปล่านี่ อันนี้ชุบ มาแล้ว ลองนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผม สวยงามนะครับวางไว้ก่อน อุปกรณ์ทั้งหมดก็หลักๆก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมเดี๋ยวหา อุปกรณ์ก่อนแป๊บนึง ไหนวะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ได้อยู่นะครับ เราจะแกะ ทุกอย่าง ออกก่อนนะครับอันนี้ออกกัน สวิง อุ้ยซิงค์ติดอะไรวะเนี่ย ติดซิงค์เหรอ แผ่นพลาสติกนะครับ แกะพลาสติกออกก่อนนะครับ เรียบร้อย ฉีดอยู่นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็น heatsink ของ อะไรนะเขาเรียกนะ heatsink ของ SSD นะครับ สวยงามเนาะมีซิลิโคนมาให้ด้วย ถึงขั้นตอนการประกอบ เป็น M.2 NVMe เราดูก่อนว่า เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บแล้ว พอดีไหม รู้สึกว่าจะ พอดีไหมเอ่ย พอดี อ่ะผมขอเวลาประกอบก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวคลิปจะนานเนาะ
2 hours later.
นี่นะครับผมนะฮะเราก็ประกอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูข้างหลังหันข้างหลังมา ปึ๊บ นี่นะฮะเก็บสาย นิดนึงนะฮะเก็บสายนิดนึงนะครับเหมือนจะสวย <laughs> ปิดได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเคข้างหลังนะครับ โอเคสวยงามนะครับผม เดี๋ยวประกอบ ฝาข้างแล้วเราจะไปลง Windows กันนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยงามตามระเบียบนะฮะเนาะ แต่เสียดายนะครับที่แรมไม่เป็น RGB เนาะ มีแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วลง Windows เสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ เป็นเหมือนในโน้ตบุ๊กเลยนะฮะหน้าจอเนาะโอเคนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ <coughs> ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับ ทั้งเพจ Big Tiger นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube Big Tiger แล้วนะครับ จะเริ่มกลับมา stream ใหม่แล้วนะฮะ อาจจะเป็นเกม อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เกมในมือถือนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้จับนาน นะฮะ จะเป็นเกมอะไรนะครับ กดติดตามรอกันไว้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะฮะ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปลงเซิร์ฟเอยไปลง driver อีกเยอะแยะเลยบานตะไทยเลยนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ